วันนี้มาดูวิธีการเปิดใช้งาน Lightning Wallet ที่ชื่อว่า LATES นะครับ LATES เป็นบริการของอาจารย์เดชานะครับ เป็น Lightning Wallet ที่ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ในมือถือนะครับ โอเค มาดูวิธีการเลยนะครับ เข้ามาที่เว็บ LATES ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ โอเค พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วเนาะเราก็มา register ก่อนนะครับ คลิกตรงนี้เลยครับ register ปึ้งนะครับ แล้วก็เราก็ตั้ง username เนาะ อันนี้เดี๋ยวผมตั้งเป็น setup หนึ่งแล้วกัน ตัวนี้ก็เป็น password นะครับ อ่าแล้วก็ใส่ password ซ้ำอีกรอบนะครับ โอเค ก็คลิกที่ create account รอสักครู่อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ จดไว้ด้วยนะครับ password อ่า username กับ password เมื่อสักครู่นะครับ โอเคนะครับอ่าแล้วก็เราก็ต่อไปก็ receive นะครับ โอน sat เข้ามานะครับ กดที่ตรงนี้เนาะเนี่ยเนี่ยครับ receive เนี่ยปึ้งนะครับ ใส่จำนวน sat ที่จะโอนเข้ามานะครับ ผมจะใส่ไปสัก ร้อย sat โอเค แล้วก็คลิกที่ create invoice วิธีการโอน sat เข้ามานะครับ แล้วก็ copy invoice เนาะโอเค copy เสร็จแล้วแล้วก็ไปเปิด Lightning Wallet ของเรานะครับ เพื่อที่จะโอน sat เข้ามานะครับ ตัวนี้ใช้ Wallet of Satoshi นะครับรอ Wallet เปิดเข้ามาก่อน โอเค เราก็คลิกที่เส้นนี่นะครับ แล้วก็วางตัว invoice เมื่อสักครู่ที่เรา copy มาไว้แล้วนะครับอ่ามันก็จะดีดขึ้นมาเนาะเนี่ยหนึ่งร้อย sat นะครับ เราก็คลิก send เลยครับปิ้งหนึ่งร้อย sat เรียบร้อย ส่งไปแล้วเนาะ เรามาดูที่ wallet LATES ของเรา ปิดตัวนี้ไปเลยนะครับอลอง refresh หน้านี้สิ เข้ามาแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยเนาะ แต่มันยังไม่แสดง แต่มันเข้ามาแล้ว หรืออาจจะต้องรอสักครู่ก่อน เห็นนะ อ่าเข้ามาแล้วนะเนี่ย รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้มัน refresh ก่อน เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็เราก็สามารถใช้ wallet LATES นะครับ ของอาจารย์เดชานะ LATES นี้เป็นบริการของอาจารย์เดชานะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆ มากมายได้เยอะมากเลยนะครับ มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยขีดสามขีดตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาคลิกที่ extension นะครับ แล้วก็ คลิกยัง อ่าเนี่ยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง นี่นะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตัว extension ของ LATES เนี่ยนะครับ พวก wallet Lightning Wallet ตระกูล LNbits เนี่ยอ่ามันจะมีฟังก์ชันให้เลือกใช้ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะอ่าซึ่งเป็น wallet Lightning Wallet ที่เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้งในมือถือและก็ในคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ